เทศบาลเจ็ดนี้สมศักดิ์ศรีเชียงรายนคร งามสถิตบวรอบรมสั่งสอนกุลบุตรธิดา ส่งเสริมให้เชี่ยวชาญจิตกรรมทุกด้านมุ่งพัฒนา หลักสูตรสองภาษาจริยางามตาชื่นใจ เกี่ยวข้าวขอมุ่งมั่นช่วยกันสร้างชื่อดวงใจสามัคคีมีน้ำใจอยู่ที่ไหนไว้เกียรติของเรา
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูชาติชายเบญจวรรณกับการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งวันนี้ครูก็จะสอนนักเรียนในเรื่องของความหมายความสำคัญ และวิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเนื้อหาเหล่านี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 วิธีการทางประวัติศาสตร์สำหรับความหมายความสำคัญ และวิธีการทางประวัติศาสตร์มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลย ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ครูขออธิบายให้นักเรียนได้เรียนรู้และก็รับทราบในเบื้องต้นก่อนว่า วิชาประวัติศาสตร์นั้นหมายถึงวิชาที่ศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในช่วงเวลาต่างๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการศึกษาเรื่องราวในอดีตของมนุษย์นั่นเองสำหรับวิธีการทางประวัติศาสตร์หมายถึงขั้นตอนหรือวิธีการที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ หรือ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวิธีการที่ใช้ในการศึกษาเรื่องราวในอดีตนั่นเอง ซึ่งวิธีการทางประวัติศาสตร์นี้ก็มีความสำคัญคือ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือนะครับ หมายความว่าถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ เราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำรวมถึงเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับเป็นต้นนะครับ อันนี้คือความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ สำหรับวิธีการทางประวัติศาสตร์นั้นมีทั้งหมดอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องกำหนดหัวข้อว่าเราจะศึกษาหัวข้ออะไร เรื่องอะไร ศึกษาช่วงเวลาไหน เป็นต้น เมื่อขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้ว ก็ดำเนินการขั้นตอนที่ 2 ต่อ คือสืบค้นและรวบรวมหลักฐาน เมื่อเราได้หัวข้อแล้ว เราก็ดำเนินการสืบค้นและรวบรวมหลักฐานนะครับ ตามหัวข้อที่เราเลือก ซึ่งการสืบค้นและรวบรวมหลักฐาน เราสามารถสืบค้นและรวบรวมหลักฐานจาก หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร หลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานชั้นรองเป็นต้น เมื่อขั้นตอนที่ 2 เสร็จแล้วก็ดำเนินการขั้นตอนที่ 3 ต่อคือการวิเคราะห์หลักฐาน การวิเคราะห์หลักฐานคือการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากหลักฐานในขั้นตอนที่ 2 ซึ่งเราต้องวิเคราะห์อย่างถูกต้อง เราต้องวิเคราะห์ด้วยเหตุและผล และที่สำคัญคือเราต้องวิเคราะห์ด้วยความเป็นกลาง และไม่ใช่อคติในการวิเคราะห์ข้อมูลหลักฐานนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 3 เมื่อขั้นตอนที่ 3 เสร็จแล้วก็ดำเนินการขั้นตอนที่ 4 ต่อคือการสรุปข้อเท็จจริงนะครับ เป็นการสรุปข้อเท็จจริง เป็นการสรุปเรื่องราวต่างๆ จากการวิเคราะห์หลักฐาน โดยการเรียบเรียงเนื้อหา โดยการสรุปเป็นความจริง เพื่อที่จะเตรียมในการนำเสนอข้อมูลในโอกาสต่อไปหรือในครั้งต่อไป เมื่อดำเนินการขั้นตอนที่ 4 เสร็จแล้วก็ดำเนินการขั้นตอนที่ 5 ต่อคือการนำเสนอข้อมูลนะครับ เป็นการนำข้อมูลที่เราได้สรุปข้อเท็จจริงจากขั้นตอนที่ 4 มานำเสนอข้อมูลนะครับในขั้นตอนที่ 5 ซึ่งการนำเสนอข้อมูลนี้เราสามารถนำเสนอได้อย่างหลากหลายรูปแบบนะครับ อาจจะนำเสนอในโลกโซเชียลหรืออาจจะนำเสนอผ่านทางป้ายนิเทศ การจัดบอร์ด หรือการเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับ ซึ่งการนำเสนอข้อมูล เราต้องนำเสนอข้อมูลอย่างมีเหตุและผล และก็ต้องนำเสนอข้อมูลด้วยความเป็นจริงนะครับ สิ่งสำคัญคือ ไม่ใช้อคติและไม่ใช้ความลำเอียงในการนำเสนอนะครับ และย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวใดๆก็ตามที่ผ่านวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปแล้ว มันจะกลายเป็นเรื่องราวที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเรื่องราวไหนก็ตามที่ไม่ได้ผ่านวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ มันจะกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อถือ และไม่ได้รับการยอมรับนะครับ อันนี้คือวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งหมด 5 ขั้นตอน สำหรับสไลด์นี้ก็เป็น QR code ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตปัจจุบันประจำวันของนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นภาพ QR code ที่สำคัญมาก ภาพ QR code ภาพแรกเป็นภาพ QR code ของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงมหาดไทย หรือสบคมท ภาพ QR code ภาพที่ 2 เป็น ศูนย์ติดตามสถานการณ์โควิด 2019 เชียงราย และภาพ QR code ภาพที่ 3 เป็นภาพ QR code เกี่ยวกับการศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม นักเรียนคนไหนนะครับที่ต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือประกาศคำสั่งต่างๆ ในระดับประเทศและในระดับจังหวัดเชียงราย สามารถสแกนภาพ QR code ภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 เพื่อศึกษาและติดตามได้นะครับ ส่วนภาพที่ 3 เป็น QR code เกี่ยวกับการศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จกับครูไปแล้วนะครับ นักเรียนมีเวลาว่างให้นักเรียนสแกน QR code ภาพที่ 3 เพื่อเข้าไปศึกษาเรียนรู้เนื้อหาเพิ่มเติม ประกอบกับการเรียนรู้ในวันนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น QR code ทั้ง 3 นี้ถือว่าเป็น QR code ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงนะครับ ครูเองก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนและ เข้าเรียนในวันนี้นะครับ ครูขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียน และที่สำคัญคือขอให้นักเรียนทุกคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการศึกษาเนื้อหา ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
เทศบาล